สวัสดีครับพี่น้อง Fc ผู้คุมไทบ้านครับ Fc บ่าวต้นทุกคนครับมื้อนี้มาพบกันกับ บ่าวต้นนะครับที่ช่องผู้คุมไทบ้านอีกคือเก่านะครับก็มื้อนี้ว่าสิพาพี่พาน้องมาหาเฮ็ดแนวกิน แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเองนะครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง หัวหน้าเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นมี Fc นะครับ Fc เพิ่นส่งแนวอยู่แนวกินมา ให้กินว่าซั่นหลังจาก คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเพิ่นพาพาเพิ่นกินนั่นหอย หอยลวกหอยจิ้มนะครับ นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งจากบาทก่อนมันเพิ่นอยู่เฮียนบ่บุนี่ครับพี่น้อง นี่ นี่แหละครับเฮียนเล่าเอาคือบ่เปิดเฮียนแล้วบัดนี้หัวหน้าตัว หัวหน้าตัว
ไปแม่ไผมาเอิ้นเนาะบัดนี้เนาะ
ว้ายอยู่บ้านสิบ่เดี๋ยวนี้โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยไอ้ท้ายน้ำบ่อนี่
เอ้า มายามได้มื้อนี้มายามได้มื้อนี้
ผู้คุมไทยบ้านตัวนี่โอ้
ครับผมบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านคือเก่านี่ล่ะมายามมายาม
เอาสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนคลับสุโขสุขคนครับผม
เอาก็ได้ยินข่าวว่า แฟนคลับส่งหยังมาให้อยู่ให้กิน
โอ้ยก็คือโทรไปบอกเมื่อเช้าแหละคือแฟนคลับเพิ่นส่งมา
เต้
เพิ่นส่งของใส่กล่องมาแต่ผมบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เพิ่นว่าอยากให้ผู้คุมส่องผู้คุมไทยบ้านนี่เฮ็ดเฮ็ดให้ให้เพิ่นกินแหน่เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ยามพวกเขากินเพิ่นว่า
อ้าว เออ เต้เพิ่น เพิ่นเพิ่นอัน แฟนคลับอันคลิปก่อนนี่เต้ที่ว่ากินหอยเฮาเต้เห็นว่า
เออนั่นแหละเพิ่นถือใจเพิ่นว่าเฮาเฮาเอ่อกินบักหอยในกันมื้อนั้นเพิ่นว่าโอ้
โอ้
เพิ่นว่าเดี๋ยวสิส่งหยังไปให้เฮ็ดเพิ่นว่าจักอย่างเพิ่นว่า
เต้ โอ้ไปไปไปเบิ้งสันนำไปเบิ้งสันมาไปบัดนี้ของมาไป
เดี๋ยวเฮาเฮาเฮา เออ ไปครับไปขับไปเมืองเดี๋ยวเฮาเฮาไปหลุดไปติดตามครับกันครับพี่น้องเพราะผมผมกับบ่ฮู้คือกันว่า
มาและแบบเอาเอา ไปไปไป เออเออ
ข้างในมันคือหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอานำไปนำไปสันครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องบัดนี้มาฮอดแล้วนี่เตะกล้องนี่เตะ
เออมาเดี๋ยวเฮาไปเมือง โอ้ยกล้องนี่แล้วเพิ่นระบุซื้อมาเลยเด้
เตะ
นี่เพิ่นว่า
โอ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาบินเพิ่นว่าของผู้คุม
้ เตะหัวหน้าสุพรรณเลยตัวนี้แหมของผู้คุมเอาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งดู
ครับ ครับผม เอาอีเปิดเมืองนอกวันมีหยังแหน่เนาะข้างในเนาะพี่น้อง
เออ
พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันพี่น้องว่าข้างในมีหยังแหน่
ป๊าดถูกของก็มา ของก็มาสดๆร้อนๆเลยตัวนี้แหม
มาเลย
ก็มาใหม่ๆเลยตัวนี้
โอ้ยสิได้รุ่นเด้อพี่น้องรุ่นรุ่นไปแล้วกันพี่น้องเมืองมันมีหยังเนี่ย
เอารุ่นไปนำกันเพิ่นส่งหยังมาให้แหน่
มาแต่เพิ่นว่ามาแต่ศรีสะเกษได้เด้อนี่
โอ้ ศรีสะเกษพุ่นเต
ครับผมห้วยอิหยังนี่
เอา <laughs> อิหยังล่ะบัดนี้
เฮ้อ
แม่มึง
เอ๊ะ
โอ้มีฮอดน้ำลำไยติ
ปาด สาวหน่อยเมืองอุบลบ่นี่พี่น้อง
<laughs> สามร้อยเมืองอุบล
โอ้ เอา
โอ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาออกซะก่อนพี่น้องโอ้ย
้ เอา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 โป่งก้อนโป่งก้อนโป่งโป่ง
โอ้ยอันนี้อิหยังมาเนี่ย
โอ้ย แฮ่มึง มาแพ็คคู่เลยตัวนี้อันนี้ไม่ยังนี่เจ้าบองเตี๋ย
อู้เจียวบองพี่น้องเจียวบอง
อ้ามันเป็นตาแซ่บเตี๋ย
อู้แฟนคลับส่งเจียวบองมาให้เด้อพี่น้องเด้อมาเมืองเด้อนี่
ถ้าเป็นตาหอมเตี๋ย
เออ หอมคักนี่เอาด้วยเมืองเป็นจังได
โอ้ หอมสุดใจมาข่อยหอมเบิ่งจักหน่อยแหน่เบิ่ง
เอาดมมา ได้ยังไง
อืมหอมอีหลีตัวนี้อ้ามันกินตาแซ่บตัว
เออ โอ้พี่น้องเนี่ยนี่เขาข้าวเหนียวห่อนๆนี่มันเข้ากันครับพี่น้อง
เนาะข้าวเหนียวร้อนๆคือเป็นตาเข้ากันคักแต่เนาะแม่นหยังอีกบาดนี้
อันนี้เป็นกองอีกมันคืออย่างบาด
เอาคืออัดมาให้หลายอย่างหลายแนวเถอะ
หลายอย่างหลายแนวยังวะโอ้ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่ส่งของกินมาให้
แฟนคลับ
ผมว่าพวกคุณเขาลำบากเนาะส่งนี้เนาะเขาเวรเนี่ยเขาเวรเจ็ดมือเอาเจ็ดมือเจ็ดคืนมาอยู่ในข้างในไม่ได้ออกเลยพี่น้องช่วงนี้
เออเขาเว้นเจ็ดมื้อ เออ
โอ้
ป๊าดตัวเพิ่นก็
เฮ้ยอันนี้ก็
อิหยังล่ะนั่น
เป็นแจ่วบองคือกันบ่เนี่ย
แจ่วบองติไสมาดมเบิ่งดู
หรือว่าเพื่อนไอ้แฟนคลับเพื่อนข้างๆมันส่งมาให้พวกละอันวะ
มันปลาแดกบ่
พวกละกล่อง
อืมแจ่วบองคือกันตัวนี้แต่ว่าเออแจ่วบองคนละกลิ่นคนละรสชาติเนาะว่าเข้าท่าป๊าดโถมันได้หลายอย่างหลายแนวแท้โอ๊ย
แจ่วบองคือกัน โอ้เขาทายเด้อขอบคุณหลายๆครับพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน อันนี้อย่างเนาะบัดนี้เนาะใส่ถุงบาทนี่ฮะนี่
เอ้าถุงแดงๆมันหยังบัดนี้ ปาดโธ่มันคักกว่ากล่องสุ่มพู้นตั่วนี่มันบ่แม่นตัวบ่แม่นกล่องสุ่มตัวนี้
เขากับซัมซุงเนี่ยแต่ห้อง
ซัมซุงคือกันตั่วเนาะเออซัมซุงคือกันตัวนี้
พวกแฟนคลับเพิ่นมาบอกเข้าว่าเพิ่นส่งหยังมาให้นะพี่น้อง
เออเราบ่บอกเนาะเรามีแต่บอกว่าข่อยส่งอันนี้ไปเจ้าเด้อว่าจั่งซี้ติ
เออ โอ
แล้วโลดติ้อิหยังล่ะ
ปลา
ป๊าดโธ่
โอ้เห็ดเรียบร้อยเลย
ป๊าดโธ่เรียบร้อยมาเลยตัวนี้แหม
อู้มันไข่พี่น้องไข่
ป๊าดโธ่
อู้ต้มเนาะต้ม
โธ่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 อันนี้ปลาอิหยังจานนี่ปลาหยังนี่
ขมๆมันยังหน่อยเนาะ แถวบ้านผมเขาน่าจะเอิ้นไปอีไทย
ปลาอีไทยติ
ครับผม
ปลาขาวอีไทยเราติ
เออช่วงนี้ปลามันกำลังออกช่วงนี้น้ำน้ำมันกำลังน่าจะหล่นอยู่น้ำกำลังอันนั้นมา
อ๋อโอ้ยมึงดูแฟนคลับเพิ่นเพิ่นคือคักคือแหน่แต่ว่า
ไข่ โอ้ปลา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องก็ได้ครับ
ปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งมาให้อยู่ให้กิน
เออ
เพิ่นส่ง
เอา อีกถุงนึงโอ้ยสุดท้ายแล้วหมดแล้วพี่น้อง
เอ้า เอ้าหมดแล้วบัดนี้แม่นหยังอีกบัดนี้
ไม่มันคือหยังวะเดี๋ยวผมจะเปิดมั้ง
แม่นหยังบัดนี้คือคือป้อมมาดีแต่ถุงนี่แหม หึมันจั่งใด
สองสั่นเลยบาทนี่อหยังว่าบาทนี่เนาะ
เออมาสองชั้นเลยเอ้าเอ้าบัดนี้คือเห็นอิหยังเห็นดาก
ไม่มันอหยังนี่ไก่หรือเป็ด
ฮะปาดโธ่ส่งกันเป็ดมาเด้
ฮะ
ฮะส่งหาหยังฮอดไก่มาบ่ติเดี๋ยวนี้
เขาหอดไก่มากบ่วะ
แม่วคือคักคือแหน่แต่ว่า
ห้อยเป็นไก่พี่น้อง
ฮะ
ไก่
ไก่ติไสเบิ่งดูโอ้
ครับ ห้อยคือหมากมาแล้วนี่
ไก่บ้านตัวนี้
เพิ่นคือหมากมาเรียบร้อยเพิ่นให้
มักแล้วติดมเบิ่งดูเจ้าดมเบิ่งดูมักมาไป ดมเบิ่งติ
หมากแล้วแต่หอมแห้งเจ้าดมเมือง
มักแล้วติ เออดมเบิ่งจักหน่อยเนาะ โอ้หอมหอมหอมครับพี่น้องของแท้ของแท้การันตี
ห้อย เพิ่นว่าให้ไอ้พี่น้องแฟนคลับเพิ่นว่าให้พวกผมเนี่ย พากันเฮ็ดเมนูเนี่ยจักอย่างเพิ่นว่า
เอาสิเฮ็ดหยังกินบัดนี่เอามันเมนูมันคือหลายอย่างแท้บัดนี้
บัดนี้เขาก็ต้องเบิ่งกันได้มันแซ่ได้แซ่บ่ได้คนเดียว อันนี้มันก็แซ่ได้ส่วนเนาะพี่น้องเนาะทั้งแจ่วบองทั้งไอ้ปลา
มันก็แช่ได้บ่อันอันเว้าอยู่นี่ว่าผมมักแต่นี่แล้วนี่มักมักแต่สองขวดนี่วะ
เดี๋ยวมันของแท้อีหลีว่ะผมผมก็ว่าบ่ได้คิดโดนนะ
เออ โอ้สุดยอดสุดยอดขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเอาบัดนี้เฮามาเว้าว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินบัดนี้เอา
เออ เออ
ได้วัตถุดิบมาสองอย่างบัดนี้ได้ปลา
เออแต่ว่าปลาปลาเพิ่นก็เฮ็ดครัวมาให้เรียบร้อยพี่น้องอู้ขอบคุณนี่ดี
เออ ปลาก็คั่วมาให้แล้วอันนี้ก็ไก่ถ้าข่อยว่าเฮ็ดไก่ซะไป
ครับผม ไก่ เพราะว่าเพิ่นหมักเครื่องไว้แล้วแสดงว่าเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดให้กินอันนี้บ่
เออ
เพิ่นคือเพิ่นเจาะจงมาคือจังได
แม่นเฮ็ดไก่ซะไป
เออแต่แต่ผมก็บ่ทันฮู้ดอกเด้อพี่น้องแฟนคลับครับเพราะว่าไอ้ ไอ้ไก่นี่คือว่าเพิ่นหมักมาแต่พุ่น
เออ
แสดงว่าเพิ่นก็สิว่าพวกผมเนี่ยเฮ็ดกินสองสามอย่างพร้อมกันบ่ได้เฮ็ดจังไดผมก็บ่เข้าใจ
อืม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยผมผมมีความคิดในการสองคนนี่ว่าสิเฮ็ดไก่ซะก่อนมื้อนี้
อืม
เนาะ
อยากกินไก่ความหมายน่ะอยากกินไก่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปปลาคลิป พวกแก้วพวกหยังอิหยังนี่จะค่อยว่ากันอีกรอบนึง
เดี๋ยวป่าเฮาจังว่ากันมื้อนี้เอาไก่ก่อนเนี่ยไก่บ้านนี่มันหากินยากเลยนี่
เนาะ บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดกินมันเฮ็ดหมักมาแล้วนี่บัดนี้เฮาสิไปสับไปหยังก็บ่ได้เด้บัด
เฮ็ดเมนูหยังบัดนี้ไก่ เฮ็ดเมนูหยังมันมักจังซี่มันสิต้มบ่ได้เด้บัดนี้
ต้มก็บ่ได้
อบติ
ต้มบ่ได้เออคันอบก็สิพอได้อยู่
อบติอบมันคือสิยากแต่บัดนี้คือจังได๋คือสิอบไมโครเวฟติ
เวียบบ่มีอยู่บ้านผมผมอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจังไดเนาะเฮา
เวฟบ่มีอีก เอาจังใดล่ะบัดนี้ มีอันปี๊บบ่
เปียบ
มีปี๊บบ่
เปียบเดียวว่า สิเอาทีมน่ะแล้วเปียบตั้งแต่เพิ่นหน่อไม้ดองมันไม่เฮ็ดอีหยังเนาะแต่โดน
ไทยย่างไปเบิ่งดูมีปี๊บบ่
เปียบแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เฮาสิอบฟางบ่มีฟางในบัดนี้
บ่ผมเคยเห็นอันเขาเจ้าอบใส่เตาแหมเขาเจ้าย่างเตา
อ๋อที่ผมเมืองเมืองเมืองในไอ้ Google เพิ่นว่าไอ้สูตรใหม่สูตรหยังเพิ่นนี่บ่ครับ
แม่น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 สูตรใหม่เขาเจ้าแหมเขาเจ้าว่าอบใส่เตามันเป็นตาคือบ่
ห่วยเขาสิลองเฮ็ดให้พี่น้องกินเบิ่งบ่
เออเป็นตาคืออยู่เด้ผมว่าเด้
เอาซะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งไอ้
เออเออ
สูตรใหม่พี่น้องกิน
เอาเอาตกลงเมนูหยังมื้อนี้
เขาเอิ้นนี่หยังก็ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
เตาถ่าน
เตาถ่านบ่โอ
เออไก่อบปี๊บเตาถ่าน
้ไก่อบปี๊บเตาถ่าน
เออเดี๋ยวเราสิลองเฮ็ดให้พี่น้องกินเบิ่งสนะเฮ็ดเฮ็ดไก่อบปี๊บเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อ่ะโดยโดยโดยฝีมือหัวหน้าโตเด้อบู๊ยโตไก่แหมมันเป็นตาแซ่บแท้เอ
อ่า อ่า ไก่อบปี๊บเตาถ่านนะครับให้พี่น้องค่อยติดต่อติดตามกันแล้วอีกติดตามอีกต่อไปแล้วพอเทียบ
อ เอาเอาเอาโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับของเตรียมยังไว้แล้วเอ้าขึ้นนั่งเฮียเปียกหมดยอดคักแท้เด้อดิ
อ่าเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยได้โอ้ยกระดังในเนาะเป็นคนดังเนาะ
ฮะ ดังไฟเตะคนดังเตะ
ครับครับผม
ดังไฟดังไฟบอกคนดังอ่ะ
เออ
โอ้ได้แล้วบ่อีหยังนี่
ไก่เข้ากันเรียบร้อยแล้วบัดนี้อุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาสิลองสูตรสูตรใหม่เพิ่นเมือง
อันนี้อันนี้เป็นไงนี่เป็นอบอบ อบปี๊บบ่คือจังได
โอ้เปียบ
อบปี๊บ โอ
ห่วยเฮ้ย้เอาเปียบเฮาล่ะที่บอกกันไว้อยู่ใส่บาตร
เอาคือมีเห็น
เอาไปหาเปียบซะก่อน
เอาอยู่ไสอันนี้ไม่หยังนี่มีแต่ไก่กับน้ำกับขวดเต
ครับผม
ใส่ปี๊บอยู่ไสบัดนี่
ก็เฮากับผมก็เฮ็ดสูตรคือที่ว่าเฮาอบฟางนั่นแหละ
โอ้
คล้ายๆอบฟางแต่ว่าเสียมาข้างนี่เพิ่นว่า
คล้ายๆอบฟางเต โอ้ไฟก็ดังเรียบร้อยแล้วเอาเฮงไหนต่อบัดนี้หัวหน้าบัดนี้
เห็นเห็น ห่วยเปียบ ไปเอาเปียบก่อน
ฮะ
ไปเอาเปียบก่อน
ปี๊บอยู่ไส
เฮ้ยที่คือว่าไว้แล้วคุณแล้วจะเอาไปถิ่มสิขายของเก่าเหรอเนี่ย
เอาเสียไปทิมจังได้
เฮ้ยมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
ใช้นำไปเบิ่งดูเด้อ
ห่วยนั่นเลย โอ้ยเป็นไงเนาะเปียบ
ฮะ มันสิหัวบ่ล่ะมันปิ๊บน่ะ
จักเดือน
ปิ๊บหัวอยู่บ่คือจังไดปิ๊บดีอยู่บ่
พูน เออ
เอาพอได้อยู่ดอกที่ซั่นน่ะ
สิลองมึงเนาะ
เออเอาเอา
หัวมึงหัวจะค่อยว่ากัน
เออเอาหัวบ่หัวก็จังว่ากันเอาเอาไปก่อนมันมีปิ๊บเดียวลงติ
เออเปียบเดียวนี่ละ ฮะ
เอาลองเบิ่งดูซั่น
เฮ็ดเลยพี่น้องมานี่
เออ เอาบัดนี้ครับนี่ขั้นตอนเพิ่นเนี่ย
ติดตามพี่น้องนี่
ป๊าดโถอันนี้ใส่น้ำเอาเอาหม้อใส่น้ำติ
ครับใส่ประมาณเครื่องหม้อนี่แหละ
อืม
ใส่ประมาณเครื่องหม้อคือว่าเฮากั้นน้ำมันบกมันหยังแน่เพราะว่าเฮาขวดเท่ากับใส่น้ำประมาณเครื่องขวดเพราะว่าเอาขวดลงลงลงนี่คือน้ำมันก็จะขึ้นอีกนะ
เออ
เพราะว่าเฮามีขวดมีหยังน้ำอยู่
เออ
แล้วก็อีข้างให้พี่น้องพี่ยังเมืองแหละพี่น้อง
โอ้เอาเอาเอาน้ำใส่หม้อตั้งก่อนติเอาคือเป็นคิ้วๆว่าหั่นบ่แม่นหม้อไหม้ติคือจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่บ่
บ่ไหม้ติ <laughs>
วันนี้เขาก็สิเอาไก่มาลง
บัดนี้ไก่ติพี่น้องบัดนี้เอาเบิ่งเด้อครับโอ้ยไก่เพิ่นไก่นี่มันไก่บ้านหรือไก่พันธุ์นี่เพิ่นส่งมาให้เฮานี่ไก่บ้านของแท้เลยบ่
ไก่บ้านไก่บ้านมึงเนี่ย ครับคนประเทศไปให้พี่น้องแฟนคลับประเทศมาให้
โอ
ผม้เบิ่งแล้วเนื้อนี่แข็งโป๊กเลยเนื้อแหนมย่างดีเลย
ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณทางด้าน Fc เนาะครับเนาะเพิ่นเพิ่นส่งมาทางแฟนเพจอีหยังเนี่ยเพิ่นส่งมา
ไอ้ที่เพิ่นถามมาทั้งเพจผมเนี่ยแหละครับเพจบอกหอยผม
เพจอันบักหอยติเพจบักหอยชื่อชื่อเพจว่าจั่งใด
เออเพจน้องน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สเท่าแก่น้อย
น้องเฟิร์สเฒ่าแก่น้อย
ครับอาหารป่าตามธรรมชาติตามฤดูกาล
อาหารป่าตามธรรมชาติตามฤดูกาลโอ้เพิ่นก็ส่งมาทางเพจนี่ล่ะติ
อ่าพอประเด็นคลิปบอกหอยที่ผมแชร์ไปแหละเพิ่นว่าเออให้ผมเนี่ยกับไอ้หัวหน้าผู้คุมไทบ้านนี่ เฮ็ดหยังให้กินแหน่แล้วเพิ่นสิส่งมาให้แล้วก็เฮ็ดเมนูออกมาเพิ่นว่า
ครับผม อ๋อ
นี่แหละ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆสำหรับ Fc เฮามื้อนี้เลยได้กิน
เอานี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
อันพี่น้องอยากส่งหยังมาให้ก็ส่งมาเด้อครับเด้อทางแฟนเพจเพิ่นนี่ล่ะครับ เออโอ้ป้าตัวไก่มันแต่เลี้ยงเป็นตางามแต่ได้ทาสีหยังบ่เนี่ยได้ทาสีหยังบ่เนี่ย
อ่ะ โอ้เหลืองงาม บ่มีบ่มีไก่บ้านเพิ่นเลย
บ่มีสีนี่ไก่บ้านคักๆเด้อติ
ครับผมส่งมาได้ซีเกตเลย
โอ
ไก่บ้านเพิ่นเลย้
Fc ทางศรีสะเกษเพิ่นส่งมาครับพี่น้อง
วันนี้เฮาสิลองเอามาตั้งของเด้อพี่น้องเลย
เอาบัดนี้ตั้งเบิ่ง โอ้ตั้งตั้งขวดลงไปในเตาเลยติในน้ำเลยติ
ในน้ำเลย ครับ
โอ้อันนี้เคยเห็นจักเที่ยไปนี่
ยังเครือแรกเลยผมเพิ่งเฮ็ดเครือแรก
เทื่อแรกเทื่อแรกแท้
ผมผมเห็นผมเห็นแต่ในอันนั้นไหมกูกูเกิลนี่เพิ่นเฮ็ดไหมเห็นในยูทูบนี่เพิ่นเฮ็ด
เออเออเห็นแต่ซุม YouTube ซุใดเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
เออครับ
เอ้าแล้ว บ่เคยเห็นจักเที่ย
บัดนี้เฮาว่าเฮาก็สิอบอยากอบฟางล่ะที่แรกแต่ว่าผมผมหาฟางบ่ได้
แต่เก่าผมก็เออผมก็เห็นว่าอบฟางเด้แต่ว่าอันนี้เป็นอบอบปี๊บ
เออ แต่เก่าแต่แก่ผมก็เฮ็ดแต่อบฟางล่ะพี่น้องแต่ว่าบัดนี้ผมผมก็หาถ้าเฮาสิหาฟางให้เนาะแล้วพื้นที่เฮามันมันมันบ่มีหม่องที่สิมีฟางนะ
อบเตาธรรมดา แม่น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 ก็
ก็เลยสิลองลองเฮ็ดแบบสูตรใหม่เพิ่นเบิ่ง
ลองลองสูตรนี้เบิ่งเนาะลองสูตรนี้เบิ่งโอ้อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วบ่นี่ตั้งตั้งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอาเอาเปรียบ
เอาปี๊บงุ้มเล่นบ่บาดนี่
ความเลย ครับผม ไปเดี๋ยวเฮามางุ่มแล้วก็เฮาเข้ามารอลุ้นกันพี่น้องแต่มันสิใส่เวลาแน่เด้
อ๋อ เออเอา เออมันใช้เวลาโอ้นี่ติอบลงไป
อ่าอบลงไป
ปาโถความร้อนมันก็สิไปอบอยู่ในปี๊บนี่ติ
อ่า แต่ผมเบิ่งในคลิปเพิ่นของเพิ่นเบิ่งเฮ็ดน่ะเพิ่นว่าใส่เวลาสี่สิบนาทีถึงห้าสิบ
สี่สิบนาทีติปานนั้นพุ่นติ
สี่สิบถึงห้าสิบนาที
อ๋อเอ้าแล้ว
แล้วก็สิสุกพอดีเพิ่นว่าแต่ว่าเฮาก็สิเปิดเบิ่งเรื่อยคือกันล่ะบางเทื่อเนาะ
ต้องต้องมาเปิดเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เออ
คันบ่เปิดห่าเที่ยมันมันไหม้มันหยังเนาะ
ครับเพราะว่าบางเทื่อไก่มันตัวน้อยตัวใหญ่หรือว่าไก่มันอันนั้นนะ ใส่มันบ่ซ้ำกัน
อันนี้ อันนี้กับเตาไมโครเวฟนี่อันใดเป็นตาหอมกว่ากันหัวหน้าโตเจ้าว่านี่ ผมว่าอันนี้สิเป็นตาหอมกว่าอยู่เดะเนาะ
โอ้
มันมันตามธรรมชาติอีหลีเนาะ
มัน เออเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบเตาถ่านนะ
เออ
เพราะว่ามันสิหอมถ่านก็คือกินไข่ๆกินเนื้อย่างล่ะพี่น้องผมว่า
อืมๆ
เออแล้วแต่คนมักเนาะอันนี้คันแม่นว่าถ้าเฮากินเนื้อย่างถ้าเฮาว่าเฮาใส่เตาถ่านกับเตาที่เสียบไฟฟ้านี่มันต่างกันบ่บางคนก็ว่าโอ้ยหอมถ่านบางคนก็ว่าไอ้เตาไฟฟ้าก็ง่ายสะดวกสบายมันมันก็หลายแบบหลายอย่าง
เออโอ
แล้วแต่คนเฮาแบบว่าความสะดวกสบายหรือว่า
้แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ไผมักไผมักมันเนาะ
เออมักไผมักมันพี่น้อง
เออ
เอาก็รอลุ้นรอติดตามพี่น้องเดี๋ยวก็เออ
โอ้อันนี้ อันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ถามมันสุกเนาะ
อ่าถามมันสุกมานี่
อีกอีกประมาณจักนาทีเฮามันจะมาเปิดเบิ่งบัดนี้เฮา
กับสี่สิบถึงห้าสิบนาที
สี่สิบถึงห้าสิบนาทีเนาะเอาตีไว้ประมาณนี้
เออเดี๋ยวจะมากินให้พี่น้องเมือง
แล้วค่อยมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งทาง Fc เพิ่นอยากเบิ่งคือกันนะครับ
ครับผม ครับ จะได้ก็ติดตามเมื่อก็จะได้ก็ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับไอ้ผู้คุมไทบ้านนะครับของเฮา
อ่า โอเคครับผม
เพื่อสิสร้างสรรค์ผลงานนี้อย่างดีๆออกมาให้พี่น้องเมืองอีกต่อไป
เออ Fc อย่าลืมนะครับเด้อส่งมาเด้อ
นะครับว่ายากครับพี่น้อง
Fc ก็ได้
มักแบบใด
เออ
มักแบบใดหรือว่าอยากให้ผู้คุมไทบ้านกินเนี่ยก็คอมเมนต์มาพี่น้อง
คอมเมนต์แล้วกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมแล้วเฮาค่อยติดตามเบิ่งแล้วกันครับผมมันสิบ่ได้ล่ะบ่เออเปิดได้เวลาเฮาเปิดพอดีเลยหนึ่งชั่วโมงแล้วเด้เอา
ครับ อ่าติดสิได้เวลาเขาเปิดพอดีเนาะ เอาต้องเมืองไกลเขาได้ว่ามันแสบบ่
เอาเบิ่งไก่เฮาดูไก่เฮาเป็นจั่งใด
ทุกว่าแต่ว่าเอาให้เจ้ารุ่นให้เจ้าท่ายเมืองเจ้าคิดว่างไง
บ่ ว้าย นั่งท่าเป็นชั่วโมงเนาะมันก็สิบ่สุกอยู่บ่ว่าจั่งใดเนาะ
ถ้าขอยเฮ็ดไฟอ่อนๆไปเรื่อยคือว่าเขาสิแบบว่าบ่ให้หนังมันใหม่บ่ให้หยังมันอันนั้นแห้งอะนะ
เลี้ยง อ่าเลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยติ
อ่าเลี้ยงไปเรื่อยเขาสิเฮ็ดแบบกินใจเย็นๆกินแซ่บๆให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ
เอาเปิดเบิ่งแหน่ เออเอาเปิดเบิ่งดู
ให้ให้สมที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งมาให้เรา
เพิ่นส่งมาให้แล้วมาเฮ็ดไก่เพิ่นไหม้บ่ได้เด้อนั่นน่ะ
มัน เออเห็นไหมมันแซ่บๆ
โอ้
ผมว่าสุก
ป๊าดโถมาเลี้ยงงามแท้ เฮ้ยหัวหน้า โอ้คือเลี้ยงงามแท้วะ
ไปเดี๋ยวสิเบิ่งสิเบิ่งเพิ่น
เอาผ่านผ่านผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวปรุงเอาเอางุ้มอบไว้จักหน่อยก่อนเอางุ้มอบไว้จักหน่อย เดี๋ยวเฮา
จังน้อยบ่
เออเอาไว้จักหน่อยก่อนเออเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเลย โอ้
โอ้ย
ตายตาย พังเนาะ บ่ได้กินน้ำซุป
ไม่ได้กินน้ำซุป
เออ เอียง
ไปกวนเอางุ้มไปกวน เออเอางุ้มไว้งุ้มไว้
ข่อยพาได้หรอกข่อยพ่อข่อยบ่รู้ขึ้นงุ่มเลย
เออเออเอางุ้มไว้งุ้มไว้เจ้าบ่ลุกขึ้นงุ้มเนาะ โอเคงุ้มบ่
ฮะ
ตำบักหุ่งติ
เออ
เอาเอาเอานำนำเบิ่งจักน้องเฟิร์สเฒ่าแก่น้อยครับพี่น้องมาอีกแล้วครับผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้คือน้องเฟิร์สเฒ่าแก่น้อยนี่เพิ่นดูแลตลอดคลิปเลยครับพี่น้องดูแลตลอดรายการปลาบัดนี้ เออ
เล่าเนาะ
เออตำลาวบ่ใส่น้ำตาลเด้ตำลาวเฮา
ใส่เนาะ ปลาแดก
ปลาแดกอ้าเป็นตานัวเนาะตำปลาแดกก็ได้ บ้านเจ้าเอิ้นบ่ขี้เกียจเธอเทศติบ้านข้อยเอิ้นบ่ขี้เคีย
คือเครือนะกันเหรอคือเครือเครือเทีย
บ่ขี้เครือคือกันติเนาะพี่น้องทางใดผู้ใดออกออกสำเนียงควบกล้ำได้ก็สิเอิ้นบักขี้เครือ ผู้ออกสำเนียงควบกล้ำบ่ได้ก็สิออกบักขี้เคีย นะครับ
เครือเขี้ย
มีกลิ่นบักนาวซื่อๆนี่
อ๋อ
พอได้กินบักนาวซื่อๆอย่าเอาส้มหลาย ถ้าอบไก่อยู่จนว่าสิมืดตื้อๆบักหุ่งติบักหุ่งก็กรอบดีเนาะ
มาเอาใส่เสร็จเราไม่ได้บาท กรอบ
บักหุ่งก็ปลูกเองติบักหุ่งหน่วยนี่
ปลูกเองนี่ข้างหลังนี่ต้นข้างหลังนี่
ปลูกเองติอยู่ข้างหลังนี่ติ
ครับผม
โอ้ป๊าดตัวพี่น้องคือสิได้กินตำบักหุ่งกับอั่นอบไก่เฮาเนาะบัดนี้เนาะคือสิแซ่บคักแซ่บแหน่เอาตามนี้อยากซิมเด้อบาดนี้
ฮะ
อยากซิมเด้อบาดนี้ อืม ว่าหอมหอมเปรย์สักหน่อยติ
มามาเอามาใส่
เออหอมเปรย์สักหน่อยเบียงเอา
โอ้ย
บิดหอมเปรย์สักหน่อยนี่
มันแซ่บบ่หอมเปรย์ใส่
แซ่บแซ่บแซ่บมันก็สิหอมลื่นกันตัวเอาหอมเปรย์สักหน่อย
ใส่เข้าไปแบบบ้านๆนะพี่น้องเขากินกันง่ายๆพี่น้อง
อืม เออใส่บ้าน
เอามือมาหยุมกินมังเลยลองซิมัง
ๆมันสิเข้าบ่ล่ะ
ต้องเขาละ
เอ้ เดี๋ยวข้อยสิ
มีสากอยู่ไหมเนาะสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็เอาแต่สากนี่ตำ
เออข้อยสิไปซิมเด้อบาดนี้
อืม ก็ว่าไป เอาซิมังครับ Fc มันซิมังในกันมันแซ่บบ่
ป๊าดโถ ซิมนำกันพี่น้อง
เออ เป็นไง หือ
ปลาแดกใส่มันนะ
เอาไปเดี๋ยวเขานัวอีก ห่วยเขาขาดนัวตัวน่ะ
ขาดนัว
สปอนเซอร์ปลาแดกมาเด้อพี่น้องเลย
เออปลาแดกใส่มา อืม ป๊าดโถสุดยอดสุดยอด
นัวอีก
ต่ำบ่ต้องใส่แนวข้นครับพี่น้อง
เอาผงอีกหน่อยหนึงดีกว่า
เอาผงผงผงจักหน่อยได้ไหม
แต่ว่ามันนัว
เออมันว่าเนี่ยครับเนี่ยของแท้นี่ครับ
ข่อยมันนัวอืม
เออ
ซีเมืองพี่น้อง
ใส่ผมชิมเบิ่งอีกจักหน่อยเป็นไง
ข่อยยีซีมกันในบัดนี้ข่อยว่ามันหอมแห้งอะ
อืมผ่าน
อืม
ผ่าน
อู้แซ่บพี่น้องแซ่บ นะ
เอาปรุงใส่ถาด เอางวยบาดนี้งวย
มา
อืม เอ้ย คักเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ
อ่ะพอ มาพี่น้อง
ไก่เฮาก็สิบ่ได้แล้วบ่ไก่เฮา
ไก่เข้ากันเดียวนะ
ไก่เฮาก็แล้วเด้บาดนี้
มา
ปรุงไก่เด้บาดนี้ปรุงไก่เด้บาดนี้
หาเมืองพี่น้อง
เอาค่อยๆเด้อมันสิขวมอีกเด้อนั่นน่ะโอ้
โอ้ยเมื่อกี้วางไม่หลอกมึงเนาะ
ย เออมันสิขวมสองเที่ยอยู่บ่คือจั่งใดเดี๋ยวนี้ พู้นน่ะน้องหมาเพิ่นก็จอบอยู่พี่น้องมึงดูพู้นน่ะ เออ ป๊าดโถโอ๊ยๆๆนั่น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 
ของเข้าเมืองในกัน
เออเอานี่พี่น้องมึงดูไก่มาแล้วบัดนี้เอาปรุงใส่หม้อปรุงใส่ถาดเฮาบัดนี้ อืม อ่านตัว ป๊าดครับพี่น้องเรียบร้อยครับบัดนี้โอเคครับพี่น้องครับบัดนี้หลังจากเฮาอบไก่เรียบร้อยเนาะ
โอ้ย ครับผม
อ่าอบไก่เรียบร้อยอันนี้ก็ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
นี่ครับผมมีตำบักหุ่ง กับอบไก่ครับก็เรียกว่าเมนูอิหยังก่อนนี่ไก่อบอิหยังก่อนนี่
ไก่ไก่โอปี๊บเตาถ่าน
ไก่อบปิ๊บเตาถ่านนะครับผม
อืม
มีผักแก้มหลายอย่างเลยหัวหน้าตัว
เออ
เออทางปุ่นกับผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เออทางพี่กับผักขาครับพี่น้องนี่
ผักบุ้งก็กรอบๆเด้ผักบุ้งเนี่ย
เออผักบุ้งกรอบๆผักขาก็งามครับพี่น้อง อ่ะบ่ให้รอสาย
ห่วย
นำกันเลยเฮา
สัตว์แล้วน้ำลายแตก
นำเลยครับพี่น้องมาเด้อมากินนำกัน
มึงเด้อแฟนคลับแฟนคลับก็ ผมก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ส่งมาให้นะครับแล้วก็เฮ็ดให้แฟนคลับกินให้กินด้วยกันกับเมือง
แม่นครับแม่นแม่น
ที่เขาแซ่บๆทั้งหมดอะเมืองผมพวกผมไม่นำล่ะกินเขาไปนำพร้อมกันแล้วก็แซ่บๆไปนำกัน
แม่นแม่นครับเอากินข้าวไปนำกันครับพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ อ่า
บรรยากาศค่ำๆจั่งซี้ครับผม
อ่าพวกผมพวกผมไทบ้านกินกันจังซี่ล่ะ
อ่า
นะครับ
โอ้ยมึงดูพี่น้อง
เมืองกัน จีเกียก
ป๊าดไก่ไก่บ้านเลยครับพี่น้อง
อืม
ป๊าดตัวพี่น้อง
ป๊าดสุกดีขนาดเลยว่ะ พูด
อื
โอ้
มครับพี่น้อง
จัดจัด
ตะสะอ่อน
ผมสิเอาทางปีก
เออ อ้าคือหอมดีแท้เอ้าบ่ดูมีแขก
โอ้
<laughs> มีแขกนั่งถ่ายอยู่ข้างหลังแล้วพี่น้อง
แขก แขกแขกไม่ได้รับเสื้อน
แขกได้กินแล้วบัดนี้ อ้าตัว มาเด้อครับมากินน้ำกัน แก้มกับผัก
อืม
แซ่บๆอืม
อืม น้ำส้มส้มตำ
ครับตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง ปลาแดกนัวๆเนาะ
อืม
อืมปลาแดกนัวๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้องโอ้แซ่บแฮง
เจ้าพี่น้องเจ้า
อืม
อืม
ผักแก้มก็หลายอย่าง
อืม
อืม บักจอง ผักข้าวมันจะปลูกเองนะครับพี่น้อง
ล้างบ้านนะพี่น้อง มึง
ปุ่นนะครับ โอ้แซ่บแห้ง
ปีกเหนือก็แซ่บ
ไก่พลอยดีดีเนาะไก่เนาะ
โอ้เนื้อดีดี
เนื้อ
ไก่ทรงไปทางบ้านเนื้อดี
อืม เนื้อพลอยดีอีหลีครับพี่น้อง ครับเกลือกับกรอบ อื
อืม
ม ว่าบ่ผิดหวังเมนูมื้อนี้ผ่าน แต่ว่าเฮาเฮ็ดผ่านมื้อนี้
อืม
อืม
ถือว่ามาอยู่ทางกอกทางไกลหรอกเพราะว่า บางเทื่อน่ะ การอยู่การกินน่ะมัน บ่คือแถวบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เฮาเคยแบบว่าเป็นเด็กน้อยอยู่วิถี วิถีแบบว่าเฮาเคยอยู่เคยกินแบบ
อืม
ง่ายๆหรือว่าแบบอาหารอีสานบ้านนอกเฮา
ครับ อืม
นะครับมันก็หากินยากนะครับพอพวกผมมาอยู่ในเมืองในหยังแนวจังซี้นะครับ ก็ได้ทั้งบ้านสนับสนุนมาแต่ก็เริ่มหายากนะครับเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าหายากคือกัน
หายากอีหลี
เออ หายากคือกันนะครับ แล้วก็ จังหนึ่งนะครับจังหนึ่ง ซุมื้อนี้ของทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับนะถ้าเฮาบ่ได้ ว่าเสาะหาหรือสิเอามาหาเฮ็ดกินเองเนี่ยก็ต้องซื้อเขา
แม่น
มันยากนะครับ แต่ว่าคลิปแต่ละคลิปที่สิออกมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็ก็ สร้างสรรค์แต่ก็ได้ก็รับการสนับสนุนจากแฟนคลับเนี่ยก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็จากผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งบ้านเนี่ยนะครับ
อืม
คือว่าเพิ่นก็อยากให้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมาให้พี่น้องในเมืองในหยังกัน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเฮาก็พอเฮ็ดออกมาสิ
เว้านัว เว้านัวหัวม่วนกันไป
ครับผม
ครับพี่น้อง กินอาหารบ้านๆเฮา
มันก็ กินอาหารบ้านๆแล้วก็ ก็เฮายามแลงเฮามาเฮาคิดถึงวิถีบ้านๆเฮาที่เฮาเคยอยู่
อืม อืม
นี่เนื้อเอิกล้วนๆ
อืม อ
ซาดเลืย
ม
อืม
มันเป็นอัน มันเป็นเมนูใหม่ อันนี้ผมก็เคยเฮ็ดเทื่อแรกเลยครับพี่น้อง ไก่อบปิ๊บเนี่ยไก่อบปิ๊บเตาถ่านเนี่ย ว่ามันสิบ่ผ่านผมก็เคยเฮ็ดแต่อบฟาง อบฟางอบเฟียงนะพี่น้องเนาะอืมแม่งไก่บ้านนี่ก็สิ
อืม
นั่นจักหน่อยครับพี่น้อง
แต่เมเมนูนี้เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะเคยกำลังเคยเฮ็ดกันเทื่อแรกอีหลี
บ่บ่เคยเฮ็ด เทื่อแรกเลยครับ เห็น
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
เห็นแต่ YouTube ในใดเพิ่นเฮ็ดกันนะครับ ก็เลยว่า โอ้
อืม
คิดพ้อพอดี เปิดเบิ่งวัตถุดิบที่พี่น้อง Fc เพิ่นส่งมาเนาะ
อืม อืม
คิดพ้อพอดีพอดีแบบ อบปี๊บเตาถ่านเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใดซั้นดอก
อืมถือว่าได้การเนาะ
อืม
มันสนามมันก่อนพี่น้อง
เอารดน้ำปลาแดกให้พี่น้องเราเบิ่งก่อน
สนามประแดกนะ
อืม
เนาะเข้ากันได้อะ
นัวคักเนาะ
อืม
อืม ต้องเอาไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อมันจั่งสิหอม หอมดีอีหลีไก่บ้านเรา
เนื้อป่าจังหน่อยเนาะ
อืม เอาเอาเอามีดปาดจักหน่อย
อืม
มันเป็นไก่บ้านมันก็สิเนื้อมันก็สินั่นจักหน่อย มันบ่คือไก่พันธุ์เด้ โอ้ ขอบคุณครับผม
แซ่บ
คุณน่ะพี่น้องเบิ่งเนื้อเด้อ หน้าเอิกไก่เป็นตอนเป็นตอนอยู่ โอ้กระสะอ่อน
เนื้อดี
อืม ไก่เดือ
โอ้
อืม
อืม
แซ่บแฮง ผักกะหลายจักสิ
หายากแต่ไก่บ้านเฮาบ่มีฮะ
แม่น
อบกับบ่เคยอบแบบนี้หรอกก็เคยอบแต่ฟาง
แม่น
แต่ว่ามันก็ ไก่ไก่บ้านที่ว่าอยู่ในตลาดแต่หยังเนี่ยมันบ่คือบ่คือบ้านเฮาดีอันนี้เพิ่นขายมาจากบ้านนอก
อืม แม่น อันนี้เอามา Fc เพิ่นเอามาให้
คือ แต่บ้านเฮา เออ
มันเลยได้ไก่บ้านแท้ๆ
เอฟซีเพิ่นส่งใส่กล่อง นะฮะ
อืม อืม สุดยอดเนาะเมนูมื้อนี้ครับ ผมกะมื้อนี้เฮากะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ
เอาเอา
เดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่า
คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วสิมาเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่ง
กระถามเมืองพี่น้องเพราะว่าอีอีพี่หนา
นะครับ กะ สิมาหาหัวหน้าโตเพิ่นคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง
เออ
เออ มา เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง นะครับ กะขอบคุณพี่น้อง Fc ละกันนะครับ ที่ติดตามในคลิปนี้เบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็สิมาหาหัวหน้าโตคือเก่านะครับคันฮักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม เอ่อบ่าวต้นนะครับ ช่องผู้คุมไทบ้านนะครับ เด้อกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ่าวต้นกับหัวหน้าโตใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ